รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สาม เหตุผลที่คุณต้องมาเลือกรถในงานมอเตอร์โชว์ หนึ่ง คุณจะได้เปรียบเทียบรถยนต์ได้หลากหลายแบรนด์ พร้อมรับข้อเสนอสุดประทับใจ สอง คุณจะได้เลือกรถยนต์ดีๆ สักคันแบบไม่กดดัน สาม คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน พบกันที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ตามมาตรฐานการชมงานในแบบวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข ยี่สิบสี่ มีนาคมถึง สี่ เมษายนนี้ ณ Challenger Impact เมืองทองธานี
สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ inforlife ที วี ผมกาก้านวินยาศรีครั้งนี้ผมก็อยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ที่เมืองทองธานีครั้งที่ สี่สิบสอง งานนี้แต่ละบูธแต่ละค่ายนั้นเอารถมาให้ท่านผู้ชมได้ยนต์โฉมกัน แต่ละยี่ห้อเรียกได้ว่าสุดจริงๆกับมหกรรมครั้งนี้ ผมเองจะพาท่านผู้ชมไปชมกันว่า แต่ละบูธนั้นรถรุ่นใหม่ๆ ที่เขาเอามาให้เราชมครั้งนี้ บูธไหนที่จะเจ๋งที่สุดสวยสุด สวยนี่ผมไม่ได้พูดถึงรถนะครับ สาวๆครับบูธที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมี Honda เรียกได้ว่าเอาแฮชแบ็กห้าประตูเครื่องอ่า City พันซีซีเทอร์โบมาให้ท่านยนต์โฉมกัน เราก็จะต่อกันไปด้วย Ford ท่านใดที่ชอบกระบะพันแก่งก็จะไปชมกันที่บูธ Ford ได้ รวมไปถึงซูบารุเขาบอกว่ามีรุ่นใหม่ล่าสุด เป็นการโชว์รถครั้งแรกในอาเซียนเลยนำเข้ามาสดๆร้อนๆที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ก็ไปชมกันได้ แล้วเรายังจะไปต่อกันที่ เอ็ม จี เขาเรียกว่าผมไปเห็นมาแล้วครับแวบๆเป็นกระบะ เขาบอกว่ากระบะยักษ์ ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นกระบะยักษ์นะครับ ผมไปแอบชมมานิดหน่อย ผมต้องไปดูอีกครั้งหนึ่ง เอ็ม จี ไปชมไม่ได้ครับ กระบะรุ่นใหม่ แล้วนิสสันเขาจะมีรถไฟฟ้าครับ ไฟฟ้าประมาณไหนขนาดไหน เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันกับนิสสัน งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ก็ไม่ได้มีแค่รถยนต์นะครับ ยังมีรถจักรยานยนต์ เรียกได้ว่าตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่สำหรับบิ๊กไบค์หลาย ๆ ท่านที่สนใจมองอยู่ก็มาที่มอเตอร์โชว์ครั้งนี้ได้ ไม่ได้มีแค่จักรยานยนต์อย่างเดียวนะครับ เราจะมีอุปกรณ์ตกแต่งทั้งรถยนต์ทั้งจักรยานยนต์ เรียกว่ามาซื้อมาชม ไม่ได้ช็อปแค่สี่ล้อหรือสองล้อยังมี accessory ให้ท่านผู้ชมนั้นได้เลือกหากันแต่ละอย่าง แต่ละยี่ห้อเอามาแบบอ่าผมเห็นแล้วว่า ยี่ห้อแต่ละยี่ห้อของดีๆนำเข้ามาให้คนไทยได้มีโอกาสจับจองกัน ของตกแต่งก็มีให้ชม ไม่ได้มีของตกแต่งอย่างเดียวครับอ่าเราจะไปกันที่ used car รถยนต์มือสองสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองเป็น used car ที่งานมอเตอร์โชว์แห่งนี้ก็มีมาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ไม่จำเป็นต้องมาเลือกดูเฉพาะรถรุ่นใหม่ๆท่านที่มีรถมือสองอยู่แล้วต้องการมาแลกเปลี่ยนรถมือสองที่งานมอเตอร์โชว์แห่งนี้ เขาก็นำมาโชว์มาให้ท่านผู้ชมได้ชมเลือกหากันกับรถมือสองที่นี่จะไปชมที่บูธไหนนั้นเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมกันครับว่าเราจะไปที่บูธไหนก่อนแล้วรถรุ่นไหนที่ เตะตา โดนใจของแต่ละท่านนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and drive. Be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a five, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a five, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback for whatever moves me.
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บูธซูบารุของเรานะครับ ที่ว่าเราอยู่กันที่งานมอเตอร์โชว์ที่เมืองทองธานี วันนี้ผมก็มาเจอกับคุณตะวัน เรียกได้ว่าเป็นผู้จัดการทั่วไปของซูบารุไทยแลนด์นั่นเอง
ปีนี้นะครับทาง Subaru เนี่ยเรามีไฮไลท์ที่อยู่ด้านหลังของเรานะครับเป็น The All New Subaru Outback
ครับ
นะครับซึ่งในงานปีนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ในระดับภูมิภาคอาเซียนเลยครับผม
ก็เมืองไทยเป็นครั้งแรกเลยไหมของอาเซียน
เมืองไทยเป็นครั้งแรกเลยใช่ครับเป็นที่แรกมาพร้อมกับเทคโนโลยีเสริมความปลอดภัยใหม่ล่าสุดของเราเลย
โอ้โห
ที่เราเรียกว่า Subaru EyeSight สี่จุดศูนย์ นะครับ
สี่จุดศูนย์
ใช่ระบบเสริมความปลอดภัย EyeSight สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะทำงานด้วยกล้องนะครับกล้องคู่หน้าที่อยู่บริเวณหน้าของรถนะครับ
ครับ
ไฮไลท์
ครับ
นะครับ The All New Outback นะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือเรามีระบบสแกนนะครับ แล้วก็สังเกตใบหน้า
อ๋อเรียกว่า
ระบบสัง
ยิ่งกว่าถ่ายรูปอีก
โอ้โหนะครับ ถามว่าระบบนี้มันช่วยเหลือยังไงนะครับ เวลาที่เราเข้าไปในรถนะครับ เราสามารถที่จะเซตเซตค่าการทำงานต่างๆนะครับ ของระบบเครื่องเสียงนะครับระบบแอร์นะครับ หรือว่าการปรับฟังก์ชันต่างๆภายในรถเนี่ย
ครับ
ให้เป็น user เรานะครับ ซึ่งระบบเนี่ยสามารถที่จะสแกนแล้วก็สังเกตใบหน้าได้ถึง
อ๋อ
ห้า user เลยนะครับ ตรงเนี้ยจะไม่ได้แค่ว่าอำนวยความสะดวกอย่างเดียว
ครับ
แต่มันยังช่วยเรื่องของความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเมื่อผู้ขับขี่ท่านนั้นนะครับ อาจจะเผลอนะครับ มองโทรศัพท์หรือว่าคุยกับเพื่อนนะครับ
ครับ
เมื่อระบบจับได้ว่า ผู้ขับขี่เนี่ยไม่ได้มองไปที่ท้องถนนนะครับ ระบบก็จะช่วยเตือนว่าต้องมาโฟกัสกับการขับก่อน
อ๋อเดี๋ยวนะเขาเล็งที่ใบหน้าเราเลย
เขาเขาจะช่วยเราถึงเรียกว่าเป็นระบบที่ตรวจจับแล้วก็สังเกตใบหน้านะครับ
อ่าบูธซูบูรุไปด้วยนะครับ
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and drive. Be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback for whatever moves me.
ครับสวัสดีครับผมสันติจิตพิชิตชัยนะครับผู้อำนวยการฝ่ายบริการลูกค้าฟอร์ดประเทศไทยนะครับก็ขอต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่บูธฟอร์ดนะครับในงาน Bangkok International Motor Show นะครับสำหรับบูธฟอร์ดในปีนี้นะครับไฮไลท์ของเราจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากเจ้ารถคันนี้ New Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ใหม่นะครับ Ford เนี่ยเพิ่งได้ทำการเปิดตัวนะครับรถรุ่นนี้นะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับผ่านช่องทาง Facebook Live เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับที่เรานำเจ้า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ใหม่เนี่ยนะครับมาจัดแสดงนะครับให้ลูกค้าผู้สนใจรถยนต์ Ford เนี่ยได้เห็นและได้สัมผัสรถนะครับตัวจริงนะครับรถ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ใหม่คันนี้นะครับได้รับการออกแบบมาเนี่ยภายใต้แรงบันดาลใจจากพี่ใหญ่ของเรานะครับคือ Ford Ranger Raptor นะครับเป็นการออกแบบมานะครับเพื่อตอบโจทย์นะครับสำหรับคอกระบะออฟโรดตัวจริงเสียงจริงนะครับลักษณะเด่นของรถคันนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่กระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับลายใหม่สวยคมดุดันนะครับถ้าเรามาดูด้านข้างนะครับด้านข้างตัวนี้เนื่องจากเป็นรถกระบะที่ออกแบบมาสำหรับการออฟโรดนะครับคันนี้นะครับล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วลายใหม่มาพร้อมกับยาง All Terrain นะครับถ้าเถิบมานะครับเถิบมาเนี่ยจะเป็นบันไดข้างนะครับบันไดข้างเคลือบสารกันลื่นนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานในลักษณะของออฟโรดนะครับเครื่องยนต์นะครับระบบส่งกำลังของรถคันนี้นะครับรถคันนี้เนี่ยนะครับได้ใช้เครื่องยนต์นะครับดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่นะครับเครื่องยนต์อันเลื่องชื่อของ Ford ในเรื่องของพละกำลังนะครับให้แรงม้าสูงถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้านะครับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับเมื่อจับคู่กับเกียร์อัจฉริยะนะครับอัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับให้พลังเหลือเฟือนะครับการ ขับขี่นะครับเป็นไปด้วยความสะดวกสบายนะครับจุดเด่นของรถคันนี้อีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่องของช่วงล่างนะครับเป็นช่วงล่างที่ได้รับการออกแบบนะครับแล้วก็ fine-tune มาใหม่นะครับเพื่อเกิดความนุ่มนวลทั้งในส่วนการขับขี่แบบออฟโรดแล้วก็ on แล้วก็ on-road ด้วยนะครับ ตัวโช้คอัพนะครับเป็นโช้คอัพช็อคเป็น Fox Shock นะครับทั้งในส่วนของโช้คอัพหน้าและโช้คอัพหลังนะครับเพิ่มความสะดวกสบายและก็ความนุ่มนวลในการขับขี่ นะครับในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ภายในเรามาดูกันครับ รถคันนี้นะครับ วัสดุภายในนะครับเป็นวัสดุคุณภาพสูงนะครับเริ่มต้นด้วย เบาะหนังนะครับเบาะหนัง Alcantara แบบพิเศษนะครับให้ความนุ่มนวลในการขับขี่นะครับโอบกระชับตัวผู้ขับขี่นะครับไม่ให้ลื่นไถลในการการขับขี่แบบออฟโรดนะครับพร้อมทั้งการติดตั้งนะครับ Upfitter Switch พร้อมช่องต่อ Auxiliary หกจุด อำนวยความสะดวกสำหรับลูกค้าออฟโรดที่อาจจะต้องมีการต่อเชื่อมกับอุปกรณ์นะครับที่ใช้ไฟในภายนอกนะครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์นะครับสำหรับงานปีนี้นะครับ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นอกจาก Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max แล้วเนี่ยนะครับ Ford ยังได้นำเอารถนะครับ ทั้งทั้ง Family เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะ Ranger นะครับกระบะ Ranger Raptor นะครับ Ford Everest หรือแม้กระทั่งนะครับเจ้ารถ Ford ในตำนานนะครับม้าป่า Ford Mustang นะครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับผู้ที่สนใจในรถยนต์ Ford นะครับมาเยี่ยม
เทคเดียวเลยจบสามคำถามเลย <laughs> จบสาม
รับรองว่า New Motion เนี่ยตอบสนองความต้องการของกลุ่มคนลูกค้าเนี่ยนะครับทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็น ดาวน้อยนะครับผ่อนนานดอกเบี้ยต่ำหรือว่าดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับรถฟอร์ดทุกคันในงานนี้นะครับลูกค้าจะได้รับประกันภัยชั้นหนึ่ง Ford Control ฟรีหนึ่งปีนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถยนต์ฟอร์ดใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับฟอร์ดก็มีความยินดีที่จะมอบการขยายนะครับระยะเวลาการรับประกันเครื่องยนต์แล้วก็ระบบส่งกำลังให้นานสูงสุดถึงสิบปีเลยครับมาเยี่ยมชมบูธฟอร์ดกันครับ
โชคดีนะใช่ไหม นี่เลย ฮะ ไม่มีโชค ทำไมยังรอดได้ วาย เอส เอส โชคดี ไม่ต้องพึ่งโชค
ห้า จุดเด่นจุดด้อย Toyota Corolla Cross ใหม่ สำหรับการรีวิวรถยนต์ใน อี พี สี่ ทีมงาน Car Today มีโอกาสได้ไปลองขับ Toyota Corolla Cross กันแบบเบาๆ เลยจะมาสรุปจุดเด่นจุดด้อยคร่าวๆให้ชมกัน ไว้โอกาสหน้าถ้าทาง Toyota ใจดีให้ยืมรถมาขับเต็มๆ จะกลับมารีวิวเพิ่มเติมให้อีกครั้ง ห้า จุดเด่น Toyota Corolla Cross ใหม่ จุดเด่นที่ หนึ่ง ใน Corolla Cross ใหม่ คือความเป็นรถ บี เอส ยู วี ที่มีรูปร่างใหญ่โตน้องๆ ซี เอส ยู วี บนขนาดตัวที่ยาว สี่พันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า และสูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ทั้งสูง ยาว และใหญ่ เมื่อเทียบกับ เอช อาร์ วี ที่มีมิติตัวถังยาว สี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง และสูง หนึ่งพันหกร้อยห้า มิลลิเมตร เช่นเดียวกับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ที่เล็กกว่าเช่นกัน กับความยาวตัวรถ สี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ดูๆแล้ว Corolla Cross สามารถโดดข้ามรุ่นไปชกกับกลุ่ม ซี เอส ยู วี บางรุ่นได้สบาย นอกจากนี้ตัวรถที่ดูสูงยังทำให้ Corolla Cross ได้เปรียบเรื่องทัศนวิสัยในการขับขี่ และน่าจะลุยไปในพื้นที่ทุรกันดารได้ดี เพราะมุมปะทะและมุมสูงขึ้นตามตัวรถ เรียกว่าโดนใจครอบครัวสายเที่ยวสไตล์ Cross แน่นอน จุดเด่นที่ สอง Corolla Cross มี choice ให้เลือกมากกว่า ทั้งรุ่นเครื่องเบนซินและแบบไฮบริด โดยที่คู่แข่งจะมีแค่เครื่องยนต์เบนซินเท่านั้น ประกอบกับค่าตัวเริ่มต้นแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จบที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเบียดกับน้องในไส้อย่าง ซี เอช อาร์ ตัวท็อปที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปจนถึง เอส ยู วี ต่างค่ายที่ตัวเล็กกว่าแต่ราคาใกล้ๆกัน อย่าง ซี เอ็กซ์ สามสิบ เริ่มต้น เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และจบที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ เอช อาร์ วี สตาร์ทที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่นท็อป หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แถมยังได้ออปชั่นฝากระโปรงท้ายแบบเตะเปิดมาให้ ซึ่งอันนี้คู่แข่งต้องไปติดเพิ่ม เรียกว่าโดนใจคุณสาวๆขาช็อปอย่างจัง ยิ่งเมื่อบวกกับความเป็นแบรนด์โตโยต้าแล้ว ราคาเท่ากันแบบนี้ คงรู้คำตอบว่าส่วนใหญ่จะเลือกใคร จุดเด่นที่ สาม ภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางกว่าคู่แข่ง โดยเฉพาะที่นั่งตอนหลัง ถ้าเทียบกับ เอช อาร์ วี หรือ ซี เอ็กซ์ สามสิบ คันนี้กว้างและนั่งสบายกว่าเยอะทั้งพื้นที่ headroom ที่ดูโล่งและช่องว่างที่ขายืดได้เต็มที่ จากการลองนั่งในระยะทางสั้นๆนั้นถือว่าทำได้ดี คนที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รับรองนั่งสบาย เทียบชั้นกับ เอ็ม จี เอช เอส หรือ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ได้เลยทีเดียว บวกกับทัศนวิสัยที่โปร่งจุดอับสายตาน้อย ขับง่าย นอกจากนี้หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วก็ดูทันสมัยขึ้น แถมตอบสนองได้ดีและเร็วกว่าเจนก่อนๆเยอะมากและยังรองรับ Apple CarPlay ตามสมัยนิยม ทำให้ภาพรวมห้องโดยสารดูสอบผ่านกว่า Toyota รุ่นอื่นๆ จุดเด่นที่ สี่ คือสมรรถนะจากขุมพลังสองทางเลือกที่ยกมาจาก ซี เอช อาร์ ทั้งแบบเบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร และแบบลูกผสม หนึ่งจุดแปด ไฮบริด คันที่ได้ทดสอบ ซึ่งขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดแปด ลิตร ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังรวม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า พร้อมแรงบิดจากเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันผสานแรงดึงจากไฟฟ้าอีก หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร ซึ่งส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติลงสู่ล้อคู่หน้าได้อย่างเต็มกำลัง ซึ่งจากที่ได้ลองขับทดสอบแบบสั้นๆ Corolla Cross แม้จะมีแรงม้าไม่เยอะเท่าคู่แข่งอย่าง ซี เอ็กซ์ สามสิบ แต่มันก็ทำอัตราเร่งได้ค่อนข้างดีในช่วงตีนต้น มีจังหวะการออกตัวที่หวือหวาพอสมควร จากแรงดึงที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วย ซึ่งน่าจะเพียงพอกับการขับชิลๆ พาครอบครัวเที่ยวได้สบาย ที่สำคัญยังเคลมอัตราสิ้นเปลืองไว้เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดเลยทีเดียวสำหรับรถคลาสนี้ จุดเด่นที่ ห้า คือระบบความปลอดภัยที่จัด Toyota Safety Sense มาให้แบบเต็มระบบสำหรับรุ่นท็อป แม้จะไม่ลองแต่ดูแล้วผ่านเมื่อเทียบกับจำนวนคู่แข่งถือว่าสอบผ่าน มีตั้งแต่ระบบควบคุมพื้นฐานไปจนถึงระบบเตือนรถในจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน รวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้า และที่เป็นไฮไลท์คือระบบล็อกความเร็วแบบแปรผัน หรือ Dynamic Radar Cruise Control ที่ชั่วโมงนี้ใครไม่มีถือว่าตกยุค ห้า จุดด้อย Toyota Corolla Cross ใหม่ จุดด้อยที่ หนึ่ง คือการออกแบบที่ดูยังไม่ลงตัวนัก โดยเฉพาะความยาวกับความสูงที่ไม่ match กัน กลายเป็น เอส ยู วี รูปทรงแปลกๆ ไม่สูงใหญ่ ไม่โค้งมน แต่กลับแบนยาวเทียบกับ เอช อาร์ วี และ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ซึ่งดูแล้วสมส่วนและลงตัวสไตล์ เอส ยู วี มากกว่าชัดเจน จุดด้อยที่ สอง ห้องโดยสารเน้นกว้างกับเน้นวัสดุที่ดูไม่แพง ซึ่งยกชุดมาจากซีดานขายดีประจำค่ายที่ชื่อนำว่าโคโรล่าเหมือนกันทำให้บรรยากาศในห้องโดยสารดูไม่ค่อยหรูหราสมฐานะรถราคาล้านอัพ เทียบกับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ที่ภายในสุดเนียบ ไม่ติดฝุ่น หรือจะเทียบกับ เอช อาร์ วี กับ เอ็ม จี เอช เอส ทั้งสองคันนี้ก็ดูแพงและมีฟังก์ชันให้เล่นเยอะกว่า จุดด้อยที่ สาม ในด้านของอัตราเร่งนั้น แม้ Corolla Cross จะออกตัวได้อย่างกระฉับกระเฉง เพราะมีมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นตัวช่วย ทำให้ตีนต้นนั้นดีดแรงแซงชาวบ้านได้ แต่ด้วยแรงม้าที่น้อยนิดอาจส่งผลต่ออัตราเร่งปลาย ที่ดูแล้วน่าจะไล่คู่แข่งที่เครื่องใหญ่มาเยอะ อย่าง Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ไม่ทัน เหมาะขับในเมืองและเที่ยวกับครอบครัวแบบไม่เร่งรีบมากกว่า จุดด้อยที่ สี่ คือระบบกันสะเทือนที่เลือกใช้แบบ Torsion Beam ซึ่งไม่ได้ยกช่วงล่างอิสระมาจาก ซี เอช อาร์ อย่างที่คิด ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลที่ต้องการให้นุ่มนวลเมื่อบรรทุกผู้โดยสารเต็มที่ หรือลดต้นทุนเพื่อ save ราคาเพื่อไปจัดออปชันที่จำเป็นอื่นๆมาใส่แทนก็ตามตรงนี้มันส่งผลต่อการขับขี่ เพราะจากการนั่งทดสอบสองคน ช่วงล่างด้านหลังมีอาการเด้งนิดหน่อย จากการยืดยุบของโช้คอัพ ที่อาจจะทำให้ผู้โดยสารอาการมึนหัวได้ถ้านั่งไกลๆ ยิ่งถ้าคนที่ชอบเล่นโทรศัพท์ในรถ คิดว่าต้องมีมึนกันบ้าง ซึ่งก็ถือเป็นนิสัยของรถที่มีการยกสูงอยู่แล้ว จุดด้อยที่ ห้า เรื่องความปลอดภัย แม้จะมี Toyota Safety Sense ชุดใหญ่มาให้ แต่มันอาจดูธรรมดาไปในรถคลาสนี้ เพราะใครๆเขาก็มีกัน ไม่ว่าจะเป็น Honda Sensing หรือ iActive Sense จาก Mazda และ Advanced Synchronous Safety ของ เอ็ม จี ที่มีระบบความปลอดภัยมาให้ใกล้เคียงกัน ซึ่งคราวนี้อาจบอกไม่ได้ของใครดีกว่ากัน เพราะครั้งนี้เราไม่ได้ลองใช้แต่อย่างใด ส่วนระบบช่วยเหลือพื้นฐานที่พอเอาเข้าจริงๆ ในจังหวะที่รถเกิดเสียอาการแบบที่เราขับกัน ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวที่ให้มา กลับไม่มีการตอบสนองใดๆ ซึ่งถือว่าทำงานค่อนข้างช้า เมื่อเทียบกับบางค่ายที่อาจไม่ยอมให้รถเสียอาการตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำ ส่วนเรื่องการทำงานระบบอื่นๆ คงต้องรอติดตามในคลิปต่อไป บทสรุป Toyota Corolla Cross ใหม่ จากจุดด้อยที่ว่ามาใน Corolla Cross ใหม่ คงไม่น่าสะเทือนติ่ง Toyota แต่อย่างใด ขนาดรถบ้านๆที่ไม่มีอะไรเท่านี้ Toyota ยังขายดีจนเกลี้ยงตู้ บวกกับหน้าตาที่ไม่ขี้เหร่ แม้จะบึ้งตึงไปหน่อยก็ตาม ขอแค่ห้องโดยสารที่กว้างขวางนั่งสบายกับฟังก์ชันกรุบกริบ แค่นี้ก็พอเป็นแม่เหล็กดึงดูดลูกค้าจากคู่แข่งที่กำลังลังเลให้เซมาซบ Corolla Cross ได้สบาย แถมค่าตัวก็ไม่ได้แพงเวอร์เหมือน Fortuner ตัวใหม่ราคานี้ถือว่าคุ้มค่าน่าจับต้อง บอกเลยงานนี้คู่แข่งเหนื่อยแน่นอน เมื่อต้องสู้กับ Corolla Cross ใหม่คันนี้